สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรามาถึง
เดี๋ยวรอก่อนสัญญาณเปิดกล้องอยู่
ที่ไหนเนาะนี่
ขอถ่ายนะ นี่เรามาไม่ถ่ายไม่ได้
นี่นะคะ เรามาเห็นแล้ว รถของยายอ้อยมาแล้วนี่นะคะ
หลงทางไหมเนี่ย
โอ้ มาทีไรก็เจอนะคะ นี่แหละ
เห็นทางเลยเนี่ยแต่ว่าจำไม่ได้
รถ ยายอ้อย
ตั้ง จี พีเอส
โอ้
ใหม่เลย
มีสวนดอกไม้ด้วยนะคะ
บ้านใหม่ชัยมงคล โน่นทุ่งเสลี่ยมเลยไปทุ่งวังทองแล้ว
กำลังสวยงามทีเดียวเลยนะคะโอ้เป็น
มาถึงวังทองแล้วไม่ใช่ บ้านใหม่ชัยมงคลทุ่ง
ท่อนพันธุ์
บ้านบ้านใครนะ
เสลี่ยม
ได้พันแล้วนะคะ
เจอพอดี
คุณอัมภัย
ก็เลยเอาใหม่เลยไปไปกลับหกสิบกิโลเนาะ
ดอกไม้ดอกไม้
ทองพิโลกอันนี้ต้องเป็นวังทองพิโลก
นี่ก็คือเราไม่ได้ดูว่าอำเภอบ้านกลางวังทองไปดูแค่ บ้านใหม่ชัยมงคล
แค่บ้านใหม่ชัยมงคล
เออ
มันมีตั้งหลายไม้
เฉยๆเพราะมันมีหลายมันมีมันมีหลายมัน
บ้าน
กดปุ๊บ
มีหลายบ้านใหม่
บ้านหนู
เลยไปเลยมันอีกสองชั่วโมงกว่าโอ้โห
มันมีหลายบ้านใหม่
โอ้เสียเวลา
พาพาป้าเขาไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อพี่อ้อยพาพาเด็กออกจากห้องน้ำหรือยัง ออกมาเลยจุ่มน้องนะ
โอ
ไป้
บ้าน คุณอำไพ เจอแม่ครัว
คุณอภัย
ครัวนะคะ
เคอรี่
แม่ครัวมาบุกครัวเลยนะคะ
บ้านคุณอัมภัย
น้องสาวอยู่
รู้แล้วอ่ะในน้ำนมกุล
เอออำไพแคลรี่
เออ
เราใช้แคลรี่อยู่ ก็จะรู้ว่า
โอ้ มาถึงก็นั่งเลยนะคะ
แม่ดินนั่งกันบนรถไม่พอบอกยังนั่งอีกบอก
นะ นั่งรถฟรีกี่กิโลวะ
นั่งโอ้รถฟรีตั้งหลายโล
ไม่ที่พาไปหลงนะ
นั่นแหละ ไปกลับไปหกสิบโล
หกสิบโล ไปกลับหกสิบโล
ไปกลับหกสิบโลนี่แหละ
นี่นะคะผัดเผ็ดปลาหลุดนะคะ
ดีนะยัง ยังดูทันอ่ะ
มันถึงอะไรอ่ะมันจะแยกไปนครสวรรค์ไป
โอ้โห
พิจิตรแล้วอ่ะก็เลยโอ้โหไม่ใช่แล้วผิดแล้ว
มาเจอยายอ้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี จ้า นี่นะคะ ยายอ้อย ยายอ้อยนะคะ ทำกับข้าวเก่งมากเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ได้กิน ฝีมือที่นั่น
พี่อ้อยไม่ค่อยได้ไลฟ์เหรอ
ทำ
หืม
อ๋อ อันนี้คือเลขสอง
หืม
ทำหลายอย่างเนาะ
ยายเอ้ย ชีวิตหนูอะ นอกจากหนูจะทำตัวให้ว่างหรือหนูหมั่นไส้หนูค่อยจะขึ้น
<laughs>
ส่วนใหญ่จะแบบช็อต วันละครั้งสองครั้งลงไม่มีอะไรจะปา
วันนี้จะมาเอาตัวไป โน่นเลยนะ ขึ้นเหนือเลยนะ
ไปไม่ได้เลย
เอ้า ทำไม
มาแล้วหนูเตรียมตัวมาของมาจะไปเลย ไอ้นั่นยายเมื่อวันเนี้ยเขาเลือกกรรมการเครือข่าย
โอ
ระดับอำเภอใหม่
้
แล้วหนูอยู่ในเหตุยิกพรุ่งนี้เขาจะให้ไปเปิดบัญชี อืมงี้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 
พรุ่งนี้ แล้วก็ไปแล้วก็ เราเดินทางไป
ไม่เมื่อวานวันหนึ่ง
ไปทางโน้นแล้ว
น้องสาวคุณ
ไปลพบุรี
หนูอุตส่าห์เอาชุดมาแบบเอาเผื่อนะความคิดน่ะ
เนี่ยเหรอเธอเป็นน้องสาวบอก
นั่นแหละ ว่าจะ
เผื่อจะชะแวบว่าสั้น
ว่าจะชวนไปอยู่เพราะว่ามีที่นั่งอยู่
เรือ
เอา
ทางซ้าย
โอ
ทุกค้นรอหนู
โอ้
ไม่งั้นก็ต้อง
เนาะ
ไม่ได้ยาย
ใช่ อืม
ด้วยหน้าที่เนาะ
ใช่
ขับขึ้นเขามันเสียว
เออทางกว้าง
แค่นี้ก็หลับตาบางทีคนนั่งข้างๆมา แล้วก็หลับ
หลับตาเวียนหัว
หลับตากันมากลัว
เออ
ขนาดทางนี้ยังกลัวแล้วถ้าทางโน้นล่ะ
ไอ้ปุ๊กครั้งแรกว่าที่ออกจากยานี่
นู่นดูนู่น
จ้า
โอ้โห
ครั้งแรก
ฉันมาตั้งแต่ทางแคบๆครั้งแรกครั้งแรกรถเมล์มาเนี่ยวิ่งเดิน ลงรถขึ้นรถได้สบายเลยแต่ก่อนขึ้นรถเมล์มา
เออแต่เมื่อก่อนก็เคยผ่านอยู่เมื่อก่อนก็เคยไป มันทางเล็กๆกันเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแต่ว่าช่วงที่เลย เลยไปทางโน้นอ่ะไปทาง ชัยภูมิขอนแก่นโน่นน่ะไปน้ำหนาวมันยังเล็กอยู่อ่ะถนนยังแคบอยู่
ทางนู้นยังจ้ะ
ถนนยังแคบอยู่
ทางนี้เขาขยายกว้าง
มีขยายลงมานี่หมดแล้ว
จ้ะ ทั้งจาก อำเภอ วิเชียรมาแล้วก็มาสมอทอดนี่เขาทำเป็นเริ่มทำเป็นสี่เลนหมดแล้ว
เออ
ทางเนี้ยทางเนี้ยดี
มาทั้งหมดเออทำไมทางโน้นอ่ะมันเป็นสี่เลนหมดแล้วเออทางวิเชียร
จ้ะ จ้ะทางวิเชียร
ทางมาจากสระบุรีเข้ามานั่นน่ะเออ
จ้ะ สี่เลน
สบายหมดแล้ว
ฉันก็อยู่กึ่งอำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรแต่ก็ศรีเทพกับวิเชียรมันติดกันเลยไง
ว้ายถึงแล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็มานี่มาทางนครสวรรค์นี่มันก็อยู่ช่วงเหมือนกึ่งกลางอ่ะ
เส้นมาเส้นไหนนครสวรรค์ไปเส้นสมอทอดเหรอ ไม่ใช่สมอทอดเส้นวังพิกุลเหรอ
ไม่ ใช่วังพิกุล
ไปหนองบัวไปเส้นนั้นก็ไปอ่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
เคยไปหมดแล้ว
ก็ลูกชายฉันก็อยู่วัดหลวงพ่อพัดตรงกลางอ่ะเขาไปขายของตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ อืม
แล้วพอดีเขามีพ่อบุญธรรมที่นั่น
เดี๋ยวนี้คนยังเยอะอยู่ใช่ไหมวัดหลวงพ่อพัด
ไม่ไม่มีมี
เงียบแล้วท่าน
ใครถอดปลั๊กไฟ
เนี่ยวันที่
มรณะไป
เปล่า
ยี่สิบ
อะไรคะ
ยี่สิบสาม
จ๋าใครถอดปลั๊กไฟอะไรเปล่า
ยี่สิบสามที่ ยี่สิบสามที่จะถึงนี่
ปลั๊กไฟตรงไหนพี่
ไฟไม่เข้าอะ
หลวงพ่อศิลา
ไฟไม่เข้า
ไหน
จะมาทำบุญ
ไฟไม่เข้าไฟ
ตรงนี้บอก
ฮะ
พี่ได้ปิดเปิดสวิตช์อีกยัง
ไม่รู้ว่าปิดหรือเปิดไปทางไหนอะ
นั่นแหละกดปุ่มเนี่ย เนี่ยปลั๊กไฟมันอยู่ตรงเนี้ย
อืมเดี๋ยวมันจะไหม้นะ
เนี่ย
เอาไปเสียบที่อื่นเลย
เดี๋ยวหนูอ้อม
อ้อมได้ไหม
อ้อมตรงนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ โอ้ยายอ้อยไล่แล้วไล่แขกแล
ไฟอุตส่าห์เปิด้
ยายอ้อยไล่
ว
เบาๆเลยนี่
แขก
<laughs>
เปิดไฟอ่อนๆเบาๆเลยได้นี่
ยายอ้อยยายอ้อย
ก่อนก่อนที่จะโทรไปท่านเจ้าคุณเพิ่งวางสายปุ๊บวันนี้ก็โทรไปปุ๊บเลย
เอาไปเสียบที่อื่นพ้น
ไม่เข้าเหรอพี่
อืม
ไฟไม่เข้าเลย
ไฟมันแดง
มากินข้าวเย็นที่นี่ไหม
เอา
โอ
เออเข้าละ
้
ระบบสัมผัส
ได้แล้ว
สัมพันธ์หรือกระทืบ
<laughs> อ๋อ
ระบบระบบสัมผัส
มาเจอยายอ้อยทำกับข้าวนะคะวันนี้ ก็ต้องได้ ฝาก
ปลาเกลือมีไหม
เมนูปลาปลานะคะก็มี
ทอดปลาแดงเนี่ย
ทุกที่เนาะ
เกลือนะพี่
เกลือ
ชูรส
เอาก็เห็นถือก็เห็นถือกระปุกไอ้ฝากระปุกเกลือเนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ เ
เออ
เอาแล้วหยิบอันนี้แหละ
ออ
เอาแล้ว
ก็ถือฝากระปุกเกลือคิดว่าเอาถือกระปุกเกลือสิ
อืม เออ นี่นะคะฝีมือแม่ครัว
เราจะมาล้วงสูตรลับยายอ้อยนะคะวันนี้เราตั้งกล้อง
ไม่ยังแซ่บละเออจะเอออยากแซ่บก็
ใส่หลาย
อืม
ใส่ผงนัว
เออ
ใส่ผงนัว
หลาย
เออ
หลายๆจริง
ใส่วงนัวหลายๆสูตรลับแล้ว
มันไม่มี
ๆแซ่บแล้ว
มันวันนี้
มันไม่มีรับแล้ว
สูตรยายอ้อยนี้โอ
ไม่มีลับแล้ว
้
สูตรเด็ดยายอ้อย
ถ้าผิดพลาดเขาก็น่าจะส่งให้ใหม่
นี่นะคะ เราเคยชิมมาหลายงานแล้ว
งานไปเมื่อใดนี่วันที่ห้าป่ะวันที่เท่าไหร่ไป
ว่าสิ ลากป่าลงไปเด้
<laughs>
ลากปลาแหละลงไป
เออแกงอร่อยไหม
อืม
ไม่รู้ หนูก็ว่าหนูอร่อยอ่ะแต่
น่าจะ อร่อย
สุดๆเลย
คนกิน
ๆแวะ
สุด
จะอร่อยไหม
แวะวัดยังคะเนี่ย
ยัง
อย่างเอ็นมี
เลยมานี่เลยใช่ไหม
เลยมาเลย
ต้องไปอาบน้ำก่อนไหม ถั่วค่อยมานั่งกินชิวๆกินเสร็จก็กลับไปนอน
ไปที่พักก่อนก็ได้นะเอาไป
อืม
ไกลนะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ
มันไกลเนาะมันไกล
ไกลหรอกแค่สิบโล
แต่หนูวิ่งประจำหนูว่าไม่ไกล
ๆอืม
หนูเอามอ
เขาบอก
มันบอ
ไซค์ไป
เขาบอกว่าไงรู้ไหมอ่ากิโลกว่าๆว่างั้นอ่ะ
กว่า ไม่จากตรงนั้นน่ะตรงที่จะเลี้ยว
หนู
ใครเขาจะถามว่าจากตรงไหนแล้ว
ไปบ้าน อ๋อเหรอ หนูยังโดนมันหลอกแล้วหนูบอกว่า
เราก็นึกว่าจากวัด เมื่อวานเมื่อคืนถ้าคุณโทรไปบอกว่า
ปากทางมาถึงบ้านเองเท่าไหร่
เขาบอกปากทางแต่เขาไม่บอกว่าปากทางจากจากทางเข้า
อืม
อ๋อ
หรือว่าจากปากทางทางถนนใหญ่เขาพูดไม่ไม่ขาดตอน
เฮ้
หนูก็คิดว่าจากปากทาง
เราก็นึกว่าจากวัดไงจากวัดกิโลกว่า
ถ้าเกิดจากปากทางตรงไอ้จากปากทางตรงหนองปือมานี่ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดโล
ๆอืม
บอกว่ากู
เราเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมถนนดีๆนะใช่ไหม
กูคนขับรถว่ามันไม่ใช่แล้วอีสิบโลโลเนี่ย
โอ้โอเค
<laughs>
กิโลกว่าๆถ้าจะคุณบอกมันไม่มีรีสอร์ทแถวนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าปากทางจากทาง
ใส่เข้าไปแล้วนะคะ
สายเมนใหญ่นู่นอ่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
อืมโอ
ปลาหลดเหรอ
โอ้
้
ดื่มกระทะ
ก่อนก่อนจะเพิ่งค้นอย่าเพิ่งค้น ไฟแรงๆหน่อย
ไฟฟูฟูไฟฟูฟู
อื
เออ
ไอ
ม
เรื่องของเรื่องคือเราจามไง
อ๋อนี่ต้มแล้วเหรอ
ลวก
ลวกแล้ว
ไม่ได้ต้มลวกเฉย
ลวกค่ะ
แกงนี้ใกล้ๆแบบนี้ ปลารส
แต่มันวิ่งมันวิ่งที่จะไปรีสอร์ทนี่มันวิ่งได้หลายทางนะสามทาง
ๆธรรมดา
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
แต่ถ้าเกิดออกไปเนี่ยก็
แต่กระทะมันเล็กกว่าป้าใช่ปะ
ก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรง
ปลาหลดเหรอนี่
ปลาหลด
โรงเรียนอะโรงเรียนอะ
ปลาก็ตัวใหญ่แต่นึกว่าปลาดุก
อืม
อันนี้ง่ายสุดแล้ว
โอ้ปลาหลดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ดูนะคะนี่คือ
อย่าวิ่งเลยอย่า
ปลาหลดบางละกำ
แกงปลารสนะคะ
อย่าวิ่งเลย อย่าวิ่งเลยเซเว่นกันแล้วกันมันจะอยู่ใกล้ๆกับเซเว่นอะ
อืม
มันมีเซเว่นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่
โอ้
ข้าง
ตรงไหนวะเซเว่น
เมนูเด็ดนะ
ยังไม่เคยเห็นเซ
ก็ไม่
คะวันนี้
เว่น
เลย
อาหารจานเด็ด
พี่
ต้อง
นะคะ
อ้อยยังไปไม่ถึง
อ๋อเลยไปอีกเออโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็
เออ พี่อ้อยไป
ไปไม่ถึง
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
ถึงอีกรีสอร์ทหนึ่ง
เฮ้ย
คะ
ทำไมมันบอกว่ารีสอร์ทบ้านพักรายเดือนวะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ก็กลัวไม่ไม่